ถ้าเหงือกร่นจัดฟันใสดีกว่าจัดฟันเหล็กจริงไหมคะ
ในส่วนของเหงือกร่นนะครับโดยปกติแล้วส่วนใหญ่คนไข้จะมีภาวะที่เรียกว่ามีกระดูกละลายตัวรอบๆในส่วนของตัวฟันนั่นเองนะครับซึ่งจะส่งผลทำให้บางครั้งเนี่ยมีโอกาสที่เกิดแบบฟันขยับนิดหน่อยฟันโยกเพราะเนื่องจากฐานที่มัน support ตัวฟันเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับทีนี้โจทย์มันก็มีอยู่ว่าในกรณีที่เราจัดฟันเนี่ยเราจะต้องมีการใส่แรงเนี่ยเข้าไปบนฟันเพื่อให้ฟันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับโดยปกติโดยธรรมชาติเลยเนี่ยเครื่องมือแบบจัดฟันเหล็กอะโดยส่วนใหญ่แรงที่กระทำบนฟันมันจะเยอะกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการจัดฟันแบบใสนะครับซึ่งการจัดฟันแบบใสเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือว่าเราสามารถออกแบบให้ฟันเนี่ย เคลื่อนฟันได้ช้าลงนะครับในแต่ละชิ้นงานที่เราใส่เข้าไปส่งผลทำให้แรงกระทำบนฟันน่ะต่อชิ้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันน้อยลงซึ่งจะทำให้เวลาเราเคลื่อนฟันในเคสที่ลักษณะมีเหงือกร่นหรือกระดูกร่นนะครับมันจะค่อนข้างปลอดภัยเพราะแรงที่กระทำบนฟันมันน้อยกว่าและเราสามารถควบคุมได้ดีกว่านั่นเองครับ